ขาท้ายมือท้ายวางลงบนตักเอามือขวาวางทับลงไปเอาเหว่แม่มือเชิดกันแต่ว่าอย่าให้ถึงกับไปกดดันกันวางให้เปงที่สบายต่างตัวให้ตรงบำรุงสติให้มั่น อย่าให้มีการกดข่มประสาทวนต่างๆของร่างกายให้ากำหนดนั่งให้เป็นที่สบายอย่าต้มน,นักแล้วก็อย่างเงยนักอย่าเอียงซ้ายอย่าเอียงขวาเมื่อท่านเตรียมนั่งสมาธิ ตามแบบที่ตีการสำเร็จแล้วต่อไปขอได้โปรดโปรดโรดยศีลของคนการบำเพ็ญสมาธิตามหลักคำสอนของพระพุทธเจา้าต้องขึ้นต้นด้วยศีลอย่างต่ำก็ศีลห้า ตัง้งแต่เท้ามาจนถึงบ,บัดนี้ขอให้พิจรารณาดูศีนต,ตามขั้นเต็มแห่งตนเองถ้าตรวจพบว่าศีนของเราตกต้องก็ให้อธิษฐานจิตเอาไว้ว่าจะทำให้บริสุทธิ์ต่อไป หากว่าศีลของตนเองบริสุทธิ์สะอาดดีแล้ว,วก็ควรจะได้ทำความภูมิใจเบิกบานใจว่าเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์สะอาดดีแล้วโดวย<ร>เฉพาะในปัจจุบันนี้เรามานั่งดีนิ่งๆไม่ได้ทำอะไรกายก็อยู่ในท่าตีที่สงบ วาจาก็สงบใจก็สำรวมมีสติสัมปชัญญะเชื่อแน่ว่าเราไม่ได้ละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่งเป็นแน่นอนบางนั้นจึงควรได้อธิษฐานจิตของตัวเองว่าศีลของเราบริสุทธิ์แล้วศีลของเราบริสุทธิ์แล้ว ศีลของเราบริสุทธิ์แล้วเมื่อเราตรวจศีลของเราเป็นที่บริสุทธิ์เป็นที่พอใจแล้วต่อไปโปรดตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าพทโทธรรมโมสังโฆพทโทธรรมโมสังโฆพทโทธรรมโมสังโฆมหาจบแล้วละมาสำรวมอยู่ที่ติดอยู่ที่จิตทำความเชื่อมั่นว่า พระพธตเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีมีผู้จิตของเราพระพติเจ้าคือความรู้สึกสำนึกผิดชอบเชื่อดีมีที่จิตของเราแล้วพระธรรมคือการทรงไว้ซึ่งความรู้สึกเช่นนั้นพระสงฆ์คือมีสติสังวรระวังตั้งใจ จะละความชั่วประพฤติความดีทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดผู้มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีและคงไว้ซึ่งความรู้สึกเช่นนั้นตั้งใจนแน่วแน่ว่าเราจะละความชั่วประพฤติความดีทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดยู่เสมอ เ่ออนั้นได้คือว่ามีคุนตาพุทธเจ้าละธรรมและระสองอยู่ในจิตของเราบางนั้นเราจึงไม่ควรไปกังวลสิ่งอื่นเพิงกำหนดเอาจิตตัวผู้รู้ของเร,ร,ร,ราเท่านั้นเมื่อทำความเชื่อมั่นว่า พระโพธิ์เจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในจิตของเราในขณะที่เรายังไม่ทำนานในการกำหนดรู้จิตของตัวเองเพื่อจะให้การกำหนดู้นั้นชัดเจนขึ้นจึงควรบริกรรมภาวนาพโพโทุพโทโโพธทโโพธโธอยู่ในจิต นกพโคโตพโทโต้โคโตอยู่อย่างนั้นอย่าไปสแสดงอาการขมจิตอย่าบางังคับจิตอย่าไปสะกดจิตให้มันจุดจุดอย่างอื่นเพียงแต่ประคองให้มันดู่กับพุทโธเพียงอย่างเดียวไมกว่าหน้าทีของเราปัจจุบันนี้ มีแต่โกบริกรัมภาวนาโตโทโพโทโพโทเพียงอย่างเดียวเท่านั้นหน้าที่อื่นๆของเราไม่มีมีแต่ประคองจิตกับุตโทให้อยู่ด้วยกันเมื่อจิตกับุตโทอยู่ดด้วยกันมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ตอนแรกเราอาจจะตั้งใจในึกบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเมื่อเราไม่ได้ตั้งใจจิตของเราจะไม่บริกรรมพุทโธต่อเมื่อเราตั้งใจจิตของเราจึงจะบริกรรมภาวนาพุทโธในตอนแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้แต่โดยเหตุการใดก็ตาม <c oughs> ขอให้นักปฏิบัติทั้งหลายคงท่างใจให้เล่าแน่ว่าเราจะภาวนาพุโทโธเพียงอย่างเดียวเท่านั้นการภาวนาพุโทโธ็นการละเลิกถึงคนของพระพุทธเจ้าพุโทโธเป็นเีื่อหนึ่งของพระพุทธเจ้าสงรงเราแปลพุโทโธว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแลวว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน <c oughs> เมื่อเราบริกรรมภาวนาพุทโธอยู่หลักมาเข้าจิตของเราจะเกิดความคล่องตัวต่อการภาวนาพุทโธ <c oughs> เราจะรู้ตึกว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะเล็กพุทโธแต่จิตของเราเลกพุทโธเอง แน้วเราก็มีสติรู้ยู่เองในขนณะสิทั้นอันนี้เป็นการสังเกตการภาวนาพุทโธในขั้นแรกทีแรกเราภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธพอเสอพัท่ธธันไปคิดอย่างอื่น้วเราก็มาเลิกพุทโธขึ้นมาใหม่ พอเสร้มันไปเคดอย่างอื่นแล้วเราก็เอามาหาพุทโทใหม่สำหรับผูที่เคยขาดภาวนาพุทโทในตอนแรกๆนี้องพยายามเอาติกับพุทโทให้มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดจงพยายามลดกพุโทโพธพุโทโพุทโทอยู่ทุกขณะจิตทุกลมหายใจ เม่เฉพาะแต่เวลามานั่งสมาธิภาวนาเพียงอย่างเดียวเราขณะที่เดินเดินนั่งนอนรับทานเดินทำควรจะนลกมริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธใบพุทธ,ทธนาจิตตัวจิตของเราจะได้คล่องตัวต่อการลดพุทโธ เนตพุทโธจนคล่องตัวส่งนในที่เปิดจิตของเราจะเนกพุทโธพุทโธพุทโธเองโดยอัตโนมัติบวกจิตของเราเนกพุทโธพุทโธเองโดยอัตโนมัติเราไม่ได้ตั้งใจจะเนกแต่ว่ามันเนกพุทโธพุทโธพุทโธของมันเองบางครั้งเราห้ามไม่ให้มันเนกมันก็ไม่ยอมหยุดมันเนตของมันอยู่อย่างนั้น มาเกจิตตอนนึกถึงบริกรรมภาวนาโพุทโธพุทโพธิพ์โธเองมันไม่ยอมหยุดจะดึงให้มันหยุดมันไม่หยุดตอนนึกโพธิโธของมันอยู่อย่างนั้นอานุจิตของท่านจิตกับพพธโธแล้วนึกถึงพโพธโ์เองเรียกว่าจิตได้องค์ของท่านที่หนึ่งคือที่ตกเมื่อมีสติลกความ ย่เองในขณะจิตนั้นตัวนล็กตัวโก่โอนุกอย่ตัวละเลกโลก็่อล,ล็กลกโล,ล็กลย่ตัวตัวตืก่อนละลกโล็เย่เองโดยอัตโนมัติจิตเมื่อทคเองตัวล็ก็เล็ลเองโดยอัตโนมัติมนเมืตนกระทั่งมันไม่ยอมหยุดตัวโลกก็ไม่ยอมยุด เดินเดินนั่งนอนรับทานเดินทำมันเล็กพโพธิโพธิ์ก็มันดูนอย่างนั้นึ่งโรคศึกว่ามันเล็กในส่วนเล็กๆของจิตซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจจะเลกอน,น้เรียกว่าผู้ภาวนาได้องค์านที่หนึ่งกับองค์านผู้สองเคยตกกับผู้การเมื่อจิตของท่านมานล็กพธโธเองต่ิกร็รล้กยด่เองทานอย่าไปลำคาญ เขาจะนกของเข้าอยู่อย่างนั้นก็ปล่อยให้เขาเนกปเถอะโดยธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้จะติมีสิ่งละเลีกความสงบละเอียดมันก็จะไยเก้าวเข้าไปทีละขั้นตอนหน่อยจิตมีวิกกวิการเติๆโควความเอิบอิ่มไปก็ย่อมบังเกิดขึ้นหรือไปไหนไม่รอดขอให้ได้วิกกกับวิการ แล้วปีติมันจะบังเกิดขึ้นมาเองในอันดับแรกที่ปีติจะบังเกิดนั้นผู้ภาวนาจะต้องรู้สึกว่าเบากายกายเบาปุดก,ก็เบาบางครั้งจะรู้สึกคล้ายๆกับว่าตัวมันจะลอยขึ้นบนอากาศหรือบางทีรู้สึกว่าไม่ได้นั่งอยู่กับพื้นเก็ กายมันเบางดในอันดับนั้นจิตก็ปลอดโปร่งมีความเบาเบาอกเบาใจอันนี้เป็นอาการล่นเลือดสติมันจะเพ่งบังเกิดขึ้นทีนี้เมื่อเกิดเบากายเบาจิตต่อไปกายสงบจิตก็สงบ เคายาจสงบจากทุกขเวทนาต่างๆความปวดความเาม,มื่อยหนาอาการอื่นๆต้นเป็นทุกขเวทนาหายไปเคยมันสงบจากความทุกขเวทนานั้นเองจิตก็สงบสงบจากความเพลิงข้านลำคาญสงบจากตามฉันทะ ขยาบาทเินมิภะอุทนจจะสุกุตะและด้วยสุสีขาเพราะเกิดอาัยตูติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วก็เกิดความสุขอันเป็นผลเกิดจากตูติเกิดมีความเอ,อิดอิ่มมีความเบิกบานมีความปราโมกบันเทิงในอารมณ์ของกรรมฐา,านกำลังเริ่มดูดด่น กำลังเริ่มจะเข้าถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อย่างแท้จริงปีติตละความสุขจึงบังเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ว่านีติติมีความสุขจิตก็หมดความรื่นรนกระวนกระวายเข้าไปสู่ความเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าเอากัคตาในอันดับของจิตไปเมื่อติติเริ่มบังเกิดขึ้น บางท่านก็มีตัวสันมีตัวโยกบางทีก็รู้สึกหิวในความรู้สึกภายในจิตเป็นสารพัดที่จิตมันจะปรุงแต่งขึ้นมาเมื่ออาการทั้งหลายแห่บางเกิดขึ้นโู้ภาวนาควรจะได้กำหนดจิตให้มีสติสัมปัจจยะรู้ร้อมอยู่ในขณะจิตนั้นถ้าหากว่าจิต ยังบริกรรมภาวนาโพธทโธโพทโธอยติปิกร็รร้โยติปิก็มีโยความสุขก็มีโยความสงบก็มีโยส่งเรียกว่าสมาธิที่ประกอบไปด้วยองค์คือมีที่ตกที่การตืติสุดเตกับขตาจิตดำเนินอยู่ในฌานที่หนึ่งถ้าหากว่าจิตดำเนินอยู่ในสมาธิ ขั้นทานที่หนึ่งต้นประกอบด้วยองค์ห้าโคปาวนาเริ่มจะได้สมาธิซึ่งกำลังจะดำเนินเข้าไปสู่ทางแห่งอริยมรรคแต่ส่นวนมากข้อตุดควรระวังบางครั้งเราบริกรรมภาวนาพุทโธพโทพโธะุโทโธอเยู่วางไม่ทันไรจิตก็มีอาการเว้าปาก สงบลงเป็นสมาธิซึ่งเรายังไม่สามารถกำหนดรู้องค์ฌานนั้นได้อย่างละเอียดพอเวิกภาบลงไปแล้วนึ่งสว่างก็แสดสรงออกไปข้างนอกพอเดียวก็ไปเห็นภาพนิมิตต่างๆอันนี้เป็นประสบการณ์ที่นักภาวนาในขั้นต้นจะเปงประสบเมื่อเป็นเช่นนั้น มา,มาที่ในระดับอ่อนๆมีลักษณะสลนสลูคล,ลุ้งหลับคลุ้งตื่นเมือจจเ่อกระแสเดตอดงออกไปข้างนอกย่อมมองเห็นภาพในิม็ต่างๆบางทือก็เห็นในิม็ดเป็นโลกคนโลกจัตหรือบางทือก็เห็นเทวดายินทอมยมยักษ์บางทีก็เห็นสุตสีสีศาสหรือบางทือก็อาจจะเห็นวพวกวิญญาณต่างๆ ในบางครั้งผู้ภาวนาไปสำคัญว่าสิ่งที่เราเห็นในสมาธิในขั้นนี้ไปเข้าใจว่าวินญานมาขอส่นวนบุวนส่วนรตูชนเนก็ไปตั้งใจแผ่เศีนรเวนเศียรตูนให้ยินญาณเหล่านั้นเพราะสมาธิตอนนี้มันยังมีกำลังอ่อนเมื่อเราตั้งใจจะแผ่เศีนรเวนเศียรตูนให้ยินญานเหล่านั้น พอเกิดคามตั้งใจสมาธิมันก็ถอนเมื่อสมาธิถอนแล้วภาพนิดิต่างๆก็หายไปหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่เพราะนิดๆที่มองเห็นนั้นมันเป็นนิดๆเป็นโลกภาพที่จิตของเราเองเป็นผู้กลุงเป็นมโนภาพขึ้นมาเพราะฉะนั้นื่อเหตุการทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้น ผู้ภาวนาควรจะได้กำหน,นดโรคจิตของตัวเองอยู่ถ้หาหาว่าจิตยังบริกรรมภาวนาพุดโทพุดโทก็ภาวนาพโโูดโธเรืออโโ่อยไปอย่าไปสนใจกับภาพมนิษย์ที่มองเห็นนั้นล้วนแต่เป็นสิ่งที่หลอกลวงเป็นมโนภาพจิตของเราเองนั่นแหละเป็นผู้ปงแต่งขึ้นมาเอง หากเรามีาสติสัมปชัญญะกำหนดรู้เฉยอยู่หรือบางทีเราอาจจะนึกว่านินึกสักแต่ว่านินึกเป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหรืออาจจะไม่นึกคิดอะไรเพียงแต่กำหนดรู้จิตเฉยเดียเท่านั้นโดยถือว่าโดยทำความรู้สึกในถีอว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นเป็นแต่เพียงอารมณ์จิตเท่านั้น มันมวลกับสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาอย่างธรรมดาธรรมดาถ้าเราคำนดรู้การเพียงแต่เป็นอารมณ์จิตแล้วก็มีสติและเล็กรู้อยู่พร้อมในขณะจิตนั้นไม่เกิดเอกใจือไม่ตกใจไม่เตื่นใจเกี่ยวกับเรื่องนิมิตนิมิตน,น,นั้นจะดำรงอยู่ได้นานให้เราได้ดูนานๆบางทีเพ่งดูไป เนืน้อหนอาจจะแสดงภาพอาสุภกรรมฐานให้เราดูบางทีก็อาจจะแสดงอาการตายลงไปให้เราดูแล้วก็แสดงความขึ้นเอืดเน่าเปื่อยตุพังไปตามขั้นตอนเราก็จะได้มองเห็นอสุภกรรมฐานได้รู้อสุภกรรมฐานถ้าหากจุดของเรามีความสงบละเอียดลงไปมีความมั่นคงพอสมควร สมาธิยังไม่ถอนอาจสามารถที่จะกำหนดนิดนั้นส้่งจิตของเราจะกําหนดโลกไปเองเป็นไปเองอาจปรลงต่งขึ้นมาให้เรามองเห็นสิ่งที่มองเห็นนั้นเป็นส่วนของร่างกายอันหนึ่งล้วก็จะแยกกันออกไปเป็นส่วนๆตามกฎของธรรมชาติคือส่วนที่มีลักษณะแข็งและแข็งมีผมขนลวบปันหนังเนต้น ก็จะแยอะกออกไปเป็นกองหนึ่งส่วนึ่งเรียกว่าธาตุดินส่วนที่เป็นเลี้วๆน้ำเนอดน้ำน,ำนองเป็นต้นก็จะแยอะกออกไปส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นไฟก็จะแยกไปส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นลมก็จะแยกไปอีกส่วนหนึ่งสิ่งเจิบของเราอาจจะเปล่งแต่งแยกแยะของมันไปเองโดยพลังแห่งสมาธิและสติปัญญาเราก็จะดด้วทำํำเห็นธรรมบ่อยูลชาติสมาฐาน อันนี้เคยประสบการณ์ที่นักปฏิบัติควรจะระมัดระวังพอ <c oughs> เสียมากในเมื่อจิตสงบลงไปแล้ว <c oughs> เกิดภาพนนเนิดอะไรต่างๆขึ้นมาเรามาักจะเกิดความเอกใจเมื่ <c oughs> อเกิดความเอกใจก็ไปเตืนไปตกใจสมาธิกอถอนเพียงไปเตืนใจตกใจสมาธิถอนก็ยังดี แต่ถ้าบางครั้งบางที <c oughs> เราอาจจะไปมอง <c oughs> เห็นเป็นนิมิตนภาพต่างๆบางทีอาจจะเป็นนิมิตนภาพผู้พิเศษซึ <c oughs> ่งในความสำคัญในใจในจิตของเราอาจจะเป็นเช่นนั้นเป็นไปนิมิตนเห็นภาพพระอิศวรหรือเทพเจ้าตนใดตนหนึ่งที่เราถือว่าเป็นเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ในเมื่อเกิดเป็นเนิน้อเขึ้นมาเรามองเห็นเข้าบางทีจิตของเราก็อาจจะไปน้อมเอาเทพดาเจ้าที่มองเห็นนั้นเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราเพราะเราเชื่อมั่นว่าท่านเู้นั้นจะเป็นผู้วิเศษแล้วจะมาช่วยให้เราได้สมาธิได้สติปัญญาอย่างรวดเร็วทันใจหรือให้สำเร็จมากผลไดเล้เร็วส่งจิตของเราอาจจะเข้าใจผิดไปเช่นนั้น ถ้าหาเราไปน้อมเอาสิ่งนั้นนั้นเข้ามาในตนเป็นเห็นเพไปเจ้าก็น,น้อมเอาเพไปเจ้าเข้ามาสู่หัวใจของเราเมื่อเพไปเจ้าเข้ามาสื่หัวใจของเราจิตของเราจะเปลี่ยนสภาพไปเป็นอย่างอื่นแทนที่จะมีความสงบนิ่งเป็นสมาธิมีสภาวะผู้รู้ผู้ตืน่นผู้เบิกบานอยู่ในจิตในใจ พอภาพนิ้วนั้นเข้ามาถึงก็เสกิดในจิตในใจของเราใจของเราจะเปลี่ยนทันทีมันจะเปลี่ยนไปเป็นรู้สึกว่าหนักหน่วงในตัวหนักเอกหนักใจใคล้ากๆกับว่าหัวใจถูกด,ดีบอุดอัดลำคาญไปหมดทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้นเพราะอำนาจของวิญญาณที่เรามองเห็นนั้นแล้วเราน้อมเข้ามาถึงสู่อยู่ในตัวของเรามันก็กล,ลายเป็นการส่ง กลายเป็นปานประพับทรงไปอันนั้นเป็นปานเดินทางจิดเพราะฉะนั้นเรื่องนลนีิต่างๆเนี่ยนักปฏิบัติทั้งหลายควรจะมระมัดระวังให้ดีในเมื่อนอนี้อันนั้นเกิดขึ้นมาเราจะทำอย่างไรเราควรจะได้กำหนดจิตโลดจิตของเราอย่างเร็วให้กำหนดหมายว่าภายในจิตของเรานี่มีแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นอยู่ในจิตในใจของเรา พระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีมไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวเป็นตนเป็นคนคคนธรรมพระพุทธเ,เจ้าคือคนนธรรมที่ทําคนให้เป็นพุทตะเป็นพระพุทธเจ้า่านชายสุทะโดยค้นพบเป็นองค์แรกค้นพบคนนธรรมที่ทําคนให้เป็นพระพุทธเจ้าโดยที่พระองค์รู้อริยจักสี่คือทุกสมุทัยนนโรกมัรค แล้วก็นำออกมาเผยแพร่อพรมสั่งสอนใครต่อใครก็ได้โลได้เข้าใจและบรรลุมาผลตามพระองค์ไปดังนั้นพระองค์จึงได้เป็นศาสบาของเราทั้งหลายเพราะเหตุที่บรรลุถึงคุณตามเป็นพระพุทธเจา้าดังนั้นพระพุทธเจา้าไม่ใช่สิ่งที่มีตัวมีตนเป็นคนนธรรมโคภาวนาพทพโทพโธพธโธโุธโธพพธโธแล้ว ในเมืม่อจิตมีรู้ตกวิจารติติสุเกเกตตะตามีสมาธิมีจิตสว่างสวยัยมีจิตโลดเตือนเบอร์ปานอยู่ในขณะจิตนั้นอน,น้ได้คือว่าคนของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในจิตของท่านแล้วทีน่้คนของพระพุทธเจ้าเมื่อเกิดละเอียดลงไปเจอสมาธิสงบละเอียดลงไป ก็จะปล่อยวางที่ตกทิ่ารยังเหลือแต่ปีติในสุดเอตัคตาอันนี้จิตสู่ในฌานที่สองจิต้ถ้าปีติหายไปยังเหลือแต่สุดเอตัคตาจิตสู่ในฌานสามธาสุก,ก็หายไปยังเหลือแต่ยังเหลือแต่เอตัคตากับอุเบขาอันนี้จิตสู่ในฌานสี่นเมื่มจิตของท่านอยู่ในฌา,า,า,านสี่สภาวจิตเป็นอย่างไร เมื่อเจตในฌานตีจะรู้สึกว่าร่างกายตัวตนหายไปหมดตอนนี้ร่างกายของท่านไม่มีแล้วรู้สึกมีจิตนิ่งสว่างสวัยรู้เตินเบิกบานอยู่เฉพาะในจิตตอนนี้จจตไม่มีอารมณ์มีแต่ตัวรู้เป็นอารมณ์ของจิตเิตรู้อยู่ที่จิตโดยเฉพาะ โลนิ่งโยอย่างนั้นไม่มีอาการแห่งความรู้หรือความคิดใดๆได้แต่รล้นิ่งนิ่งนิ่งอยอย่างเดียวความรู้สึกในจิตขณะนี้อารมณ์ก็ไม่มีมีแต่ตัวรู้สุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีความคิดอ่านก็ไม่มีมีแต่รู้